สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะพี่ภัคตื่นเต้นมากๆเลยเอาจริงๆก็คือตื่นเต้นจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Jovina ทำ cushion ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็พี่ภัคเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สั่งซื้อของเขาวันแรกแรกเลยนะคะ พี่ภัคสั่งซื้อ cushion ของ Jovina มาจาก Shopee นะคะ และพี่ภัคเนี่ยได้มาทั้งกล่องนี้เลยนะนี่นะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกัน แล้วก็ลองไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเป็นยังไงเขาเคลมมาว่า cushion ตัวนี้เนี่ยเป็น everyday cushion นะคะ เปิดออกมาในกล่องจะเป็นตลับ cushion นะคะ ที่ม้วน bubble มาให้เราอะเป็นอย่างดีนะ ปัญหาโลกแตกนะ ปัญหาโลกแตกมากๆเลย พี่ภัคก็เป็นหนึ่งในผู้ขายสินค้าออนไลน์นะ แล้วก็ห่อ bubble เป็นประจำ ช่วยกันบอกหน่อยว่า ตัว bubble นั้นเราควรหันด้านที่เป็นเปาะแปะเข้าข้างในแพ็คสินค้าอย่างนี้ หรือว่าหันหน้าออกอย่างนี้อ้าวขนาดที่ว่าร้านพี่ภัคเนี่ย ตัวพี่ภัคนะ เข้าใจว่าต้องหันตัว bubble ออกอย่างนี้ แต่ว่าน้องที่ร้านก็บอกว่ามันต้องหันเข้าอย่างนี้นะคะ พี่ภัคก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันมีหลักทฤษฎีอะไรที่ถูกต้องแบบเป๊ะๆเลยหรือเปล่าว่าควรหันเข้าหรือหันออกนะคะ ถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะอ่ะเรามาดูกันที่กล่องของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยที่กล่องของเขาก็เป็นกล่องสีนูดนะ พิมพ์นูนเป็นชื่อ Jovina Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear SPF 25 PA บวกบวกบวกเรามาดูที่ตลับกันนะคะ ตลับเขาสวยนะ ออกแนวเกาหลีหน่อยนะคะ เป็นตลับแบบพลาสติก แล้วก็มีเหมือนเป็นพลาสติกพ่นสีทองเนี่ยนะ แล้วก็สวยสวยดีน้ำหนักดีค่ะ น้ำหนักเบานะคะ พกพาพี่ภัคว่าไม่หนักไม่เทอะทะนะคะ แล้วก็มีพิมพ์คำว่า Jovina สีทองอยู่ สีที่พี่ภัคซื้อมาเนี่ยเป็นสี 02 สี light beige มาในส่วนของ puff cushion ก็เป็นส่วนของ puff cushion ทั่วไปเลยค่ะ มีความนุ่มนะ หนากว่า puff cushion ทั่วไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ภัคบีบให้ดูนี่นะมีความแบบนุ่มเด้งเล่นมือเล่นหน้านะคะ เวลาทัดลงบนหน้าน่าจะดี แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนฟองน้ำนุ่มๆ จะกำมะหยี่ก็ไม่กำมะหยี่อะนะ เป็นฟองน้ำนุ่มๆ แน่นๆ แอบกำมะหยี่นิดๆนะคะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว มาดูในส่วนของตลับก็แน่นอน cushion ก็จะมีฝารองมาให้อย่างนี้นะ แกะดูกันดีกว่า หลายๆคนเขาบอกว่า ตัวฟองน้ำ cushion นุ่ม นุ่มนุ่มจริงๆโอ้นุ่มนุ่มดีค่ะ <laughs> นุ่มจริงๆค่ะเหมือนเจลลี่จริงๆนะคะตามคำที่แบบว่าหลายๆคน บอกไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าว่าเป็นยังไงสีคือสีนี้เนี่ยจะเข้ากับหน้าพี่ภัคไหมนะ <laughs> แต่ดูแล้วว่าก็คือสว่างแหละแล้วก็เป็นโทนเหลืองสว่างนะคะโอ้โหตกแตบไปเบาๆเนี่ยคือพี่ภัคจะบอกว่า ตัว cushion เนี่ยผลิตภัณฑ์ cushion เนี่ยแน่นนะแน่นแปะลงไปแน่นมากแน่นเต็มฟองน้ำเลยพี่ภัคตบลงไปเผลอกดหนักไปนิดนึงก็คือมาเต็มเลยนะคะ ลองดู everyday นะตัวนี้ใช้ได้แบบว่าเป็นลุค everyday ครึ่งหน้า อันนี้เราจะไม่เพิ่ม speed ไม่อะไรเลยนะคะในวิดีโอนะจะให้ดูว่าครึ่งหน้าแบบความตั้งใจเนี่ย ใช้เวลานานไหม โหสีค่อนข้างแบบขาวนะ ขาวแต่ว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่า ขาวกว่าหน้าพี่เปล่าแต่แบบเฮ้ยเอาดีๆพี่ภัคชอบพี่ภัคเป็นคนที่หน้าดำกว่าตัวทีเนี้ยพอทาที่มันขาวกว่าหน้าหน่อยมันกลายเป็นสีเดียวกับตัวนะแล้วเดี๋ยวเรามาแทบลงเป็นรอยสิวกันดูว่าตัวนี้เนี่ยถึงเขาจะเคลมมาว่าเป็น everyday look เป็นสำหรับทุกวัน เขาจะปกปิดรอยสิวได้ไหม แต่ส่วนมากถ้าคำเคลมเขาเขียนมาว่า everyday perfecting ในความเข้าใจของพี่ภัคเนี่ยคำว่า everyday เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้หนักหน้ามากไม่แบบว่าโหปกปิดแบบมากให้พี่ภัคว่าเขาน่าจะให้ลุคที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะผิวธรรมชาติธรรมชาติผิว สวยๆนะ ให้ดูครึ่งหน้า เนื้อ cushion แห้งไปแล้วนะคะ มาแล้วครึ่งหน้าค่ะจะดูว่าเฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะความแบบให้สีผิวที่สม่ำเสมอผิวหน้าดูเรียบร้อยขึ้นแล้วก็ปกปิดรอยดำรอยแดงจากสิวอะไรอย่างเงี้ยพี่ภัคว่าเขาทำได้ดีเลยนะคะแล้วก็ feel ในการตบลงไป cushion ลงไปเนี่ยเบาสบายหน้ามากๆเนี่ยดูปกปิดดีมากนะถ้า โดยปกปิดทั่วไปแล้วถ้าปกปิดดีขนาดนี้ส่วนมากมันจะแอบหนักหน้านิดนึงแต่ตัวนี้ไม่หนักหน้าเลยถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ยไม่ต้องบิวเพิ่มคอนซีลเลอร์หรืออะไรเลยนะคะ ดีมาก และนี่นะคะคือหน้าที่พี่ภัคเนี่ยเพิ่งลงเจ้า cushion ของเขาเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะคะส่วนข้างนี้คือข้างที่เราลงกันไปคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลาห่างจากข้างนี้ประมาณ5นาทีจะเห็นว่าเอาละเขา ก็รัดไปกับผิวนะคะเขาทำปฏิกิริยา oxidize กันนะคะ ก็คืออาจจะ drop ไปกว่าผิวบ้างนิดนึง แต่ไม่ได้เห็นแบบว่า drop แบบเหมือนแบบโอ้โหไฟหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ภัคว่าเขาเซ็ตกับผิวแล้วเนี่ย ดูว่าสว่างน้อยลงกว่าข้างนี้นิดนึง เดี๋ยวไปแต่งหน้าแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูกัน พี่ภัคก็แต่งหน้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าแซวแก้มแดงๆของพี่ภัคนะเราถือสโลแกนที่ว่าปัดไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะ เดี๋ยวใส่แมสอะไรเนี่ย พอเขาโผล่มานี้เรื่อสวยนะคะนะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาเคลมไว้ว่าอะไร เรายังไม่ได้อ่านคำเคลมเลยนะคำเคลมของเขาเนี่ยเหมาะกับสาวอินเตอร์อย่างพี่ภัคมากเลย เพราะว่า ไม่มีภาษาไทยเลย <laughs> น้องแก้ม ขอภาษาไทยหน่อยได้ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้แบบความอินเตอร์ของพี่ภัคนั้นเนี่ยน้อยลงแต่อย่างใด <laughs> เดี๋ยวเรามาอ่านกันค่ะว่าเขาเคลมมายังไง เอาที่ภัคเข้าใจนะ A long wear matte cushion with buildable coverage and high protection เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น cushion เนื้อ matte นะประมาณนี้เป็น cushion เนื้อ matte นะคะ แล้วก็ให้ความปกปิด protection ให้ความปกปิดปกป้องอะที่สูงนะคะ แล้วก็ infuse
With Centella Asiatica for retain moisture and in the skin and luminous matte finish is perfect.
for all skin type ก็คือมีส่วนประกอบของ นะมีความบำรุงด้วย ถ้าพี่ภัคอ่านผิดต้องขออภัย ถ้าพี่ภัคแปลผิดต้องขออภัยนะคะตามความเข้าใจของพี่ภัคนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้ finish ออกมาเป็นผิว matte และเหมาะกับทุกสภาพผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งนั่นก็ใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อ matte นะ เพราะว่าพอเราทาเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่มีความฉ่ำไม่มีความ glow อะไรเกิดขึ้นใดๆนะคะ ก็คือมีความ matte และตัวนี้เนี่ยเมื่อทาลงบนหน้าแล้วให้ความที่แบบ เบาสบายผิวแห้งเลยสำหรับคนที่แบบ ผิวหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องแบบเซตตามด้วยแป้ง translucent หรืออะไรอย่างใดเลยก็ได้ แต่พี่ภัคเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความติดในการเซตแป้งทับตลอดนะอย่างเช่นตัวพี่ภัคเนี่ยถึงแม้พี่ภัคจะเป็นคนผิวหน้าแห้งเนี่ยแต่พี่ภัคก็ยังมีความแอบ ชอบและติดในการเซตแป้ง translucent ลงไปด้วย มันให้ความรู้สึกว่าสบายผิวมากขึ้น แต่ตัวนี้ไม่ต้องเซตก็ได้นะคะเพราะสบายผิวอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่ติดก็เซตได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ และคนผิวมันเนี่ยพี่ภัคว่าก็เซตได้ก็คือสวยไม่มีปัญหาอะไร มาดูในเรื่องของความปกปิดนะพี่ภัคคิดว่าตัวนี้ให้ความปกปิดที่กลางๆ ตัวนี้เป็นการแบบว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยดู smooth ขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็คือแบบว่ารอยดำรอยแดงหรือรอยสิวอะไรที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะช่วยเบลอๆออกไปนะคะ แต่ถ้ารอยแบบรอยสิวดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะยังอยู่ก็อาจจะแค่ช่วยแบบว่าเบี่ยงเบนสายตาไม่ให้แบบให้เขาแบบบางๆลงแค่นั้นเองนะคะ ถ้าคนที่ชอบความปกปิดแบบแน่นตึบๆพี่ภัคว่า ใช้เจ้ารองพื้นของ Jovina น่าจะดีกว่า คือตัวนี้พี่ภัคก็ใช้ทั้งรองพื้นและ cushion นะ พี่ภัคว่าเขาทำออกมาได้แบบ2 way เลยอะคือแบบว่า way ที่แบบชอบความตึ๊บๆไปใช้รองพื้นนะคะ แต่ way ที่แบบeveryday look way ที่แบบเบาสบาย พกได้อะไรได้สบายๆนะคะ พี่ภัคว่าเจ้าตัว cushion ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระหว่างวันเนี่ยหน้าของเราจะเป็นยังไงบ้าง จะมีคราบไหมจะตกร่องไหมจะมีความมันโผล่ออกมาเยอะขนาดไหน จะติดแมสไหมหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่ภัคก็กลับถึงบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มแล้วด้วยกันนะคะ เราแต่งหน้าเสร็จเนี่ยอยู่ที่เวลาประมาณบ่ายโมง กินเวลามาแล้วทั้งสิ้น 11 ชั่วโมงนะคะ วันนี้พี่ภัคไม่ได้ซับหน้าแต่อย่างใด ไม่ได้เติมหน้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ใช้แมสแค่ อันเดิมทั้งวันเลย ตั้งแต่คือออกจากบ้านเนี่ยบ่ายโมงก็คือบ่ายโมงครึ่งก็เริ่มใส่แมสแล้วนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเจ้า cushion ตัวนี้ติดแมสเยอะขนาดไหน เซอร์ไพรส์พี่ภัคเหมือนกันนะคะ ก็คือ cushion ตัวนี้เนี่ยจะติดแค่ตรงนี้ตรงจมูกแล้วก็ที่สีเข้มๆเนี่ยก็คือสีของ blush on นั่นเองนะคะ แล้วก็สีลิปสติก เฮ้ย จีมากอะ่ะ คือแบบว่า น้องติดแมสน้อยมากก็โอเคเข้าใจแหละว่าแมสทรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยโดนตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูสิ ตรงนี้ตรงขอบคางคือไม่ติดเลยคือแบบ อันนี้คือแบบ10 10เลยนะ หายากมากนะคะ รองพื้นหรือว่า cushion ที่ติดแมสน้อยมากขนาดนี้นะคะ เรามาดูกันที่ความมันนะ ว่าในคนผิวแห้งจะมีน้ำมันขนาดไหนนะคะ ก็พี่ภัคมักจะมีน้ำมันตกบริเวณจมูกเท่านั้นนะคะก็ ออกมาเฮ้ยตอนแรกนึกว่าน้อยเนี่ยก็มีความ ซับน้ำมันออกมาเยอะอยู่นะพี่ภัคจะ ซับทั้งหน้าเลย ด้วย น้ำมันกระดาษซับมันอันเดิม วันนี้นะ <laughs> พยายามทาปากที่แบบว่าให้มันตุยๆนะคะ หรือว่าตุยเกินไปก็ออกมาอย่างนี้เลยนะ มาดูกันมาดูกันมาดูกัน เฮ้ยวันนี้อากาศเย็นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือช่วงประมาณเนาะวันที่เกือบกลางๆเดือนพฤศจิกาแล้วเนอะแล้วก็บ้านเราก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วตอนเย็นฝนตกหนักมาก อากาศเย็นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีความมันของผิวหน้าออกมาประมาณนี้ ส่วนมากก็คือมาจากตรงบริเวณ จมูกปีกจมูกทั้งสองข้างนะคะ ถือว่า ความคุมมันเนี่ยตัวนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้กริปมากขนาดนั้นนะคะ แต่คุมมันน่าจะอยู่ประมาณสัก 60-70% จากความคาดหวังของพี่ภัคนะ มาดูกันที่ความติดทนนะคะ ว่าตัวนี้ติดทนและตลอดวันเนี่ยหน้าเป็นคราบไหมหรืออะไรยังไงนะคะ มีความหน้าแอบเป็นคราบอยู่นิดหน่อยนะคะ ปะปลายนะคะ ก็คือช่วงบริเวณหน้าผากของพี่ภัคแอบมีความเป็นคราบอยู่นะ แล้วก็ตรงใต้คางเนี่ยแอบมีความเป็นคราบอยู่ ตรงใต้คางเนี่ยละไว้ในฐานที่เข้าใจได้เพราะว่าพี่ภัคเป็นคนที่ใต้คางจะเป็นอะไรที่แห้งมาก แต่ตรงหน้าผากเนี่ยวันนี้คือตอนเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็เห็นแล้วแหละว่าเขาเป็นคราบแต่เราก็ยังแบบเดี๋ยวเอามาเก็บผลคืนนี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าเป็นคราบแบบว่าถ้าเรามองหน้ากันแค่ประมาณนี้เนี่ยเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าไกลกว่านั้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะคะ ก็คือโอเคไม่เป็นไร ส่วนความติดทนนั้นดูได้จาก brush on นะคะ brush on แล้วก็ eyeshadow ในส่วนตัวของพี่ภัคนะ ถ้าพื้นหรือ cushion ที่ดีที่ติดทนหน้าเนี่ย มันจะช่วยนำพาให้ brush on และ eyeshadow ของเราเนี่ยอยู่ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็เหมือนเป็น กาว <laughs> คอยหนึบนะคะ เพราะว่าพี่ทักเนี่ยใช้ eyeshadow แล้วก็ brush on เป็นแบบฝุ่นเนาะ ถ้าเขาให้ความแบบ ติดทนไม่ดีเนี่ย brush on หลุดไปแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าเมื่อเช้าก็ ปัดแรงเหมือนกันนะคะ ปัดไปก่อนแล้วอ่อนเอง นี่ขนาดจะนอนแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่อ่อนเท่าไหร่เลย แล้วก็พี่ภัคว่านะตอนเนี้ย แก้มระเรื่อยอย่างเงี้ยโห perfect ที่สุดแล้วของวันนะคะ แต่ว่ากลับบ้านแล้วไง เดี๋ยวก็ล้างเครื่องสำอางแล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วความติดทนพี่ภัคให้ว่าติดทนค่ะ แต่แอบมีความเป็นคราบนิดนึงตกร่องนิดหน่อยนะคะ ก็คือถ้าช่วงไหนที่ผิวหน้าแห้งๆหรือบำรุงไม่ดีเนี่ย ก่อนที่เราจะลง cushion ตัวนี้ก็บำรุงหน้าให้นิดนึงก่อนนะคะ ถ้าแห้งก็อาจจะเป็นคราบได้ แต่โดยรวมๆแล้วพี่ภัคนะว่าใช้ง่าย cushion Jovina ตัวนี้นะพี่ภัคว่าเขาใช้ง่ายเลยทีเดียวคือ เฮ้ยตอบโจทย์สำหรับ everyday จริงๆค่ะถ้า เอาจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากแต่งหน้ากันแบบแน่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บทุกวันเนอะเราก็อยากมีวันโปร่งๆบ้างอะไรเงี้ย everyday ได้ค่ะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูนวลดูเนียนดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ ดูแบบ ลุคธรรมชาติธรรมชาติหน่อยพี่ภัคชอบนะ ถ้าให้พี่ภัคให้คะแนน cushion ตัวนี้พี่ภัคจะให้คะแนนอยู่ที่9 เต็ม 10 ค่ะ <laughs> ดีมากพี่ภัคแนะนำให้ไปลองนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ลองให้ไปลองซะ เนื้อดี บางเบา แต่ปกปิดคุมมันได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปซื้อหาเล่นกันได้นะคะ กับ Jovina ก็มีทั้งหน้าเพจ LINE Shopee นะคะพี่ภัคซื้อมาจาก Shopee ในราคา 590 บาทฟรีค่าส่งนะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ก็ยังอยู่หน้ายังสวยอยู่เลย